เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverZone นะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่กันในเซิร์ฟนอกต่างประเทศนะคุณผู้ชมก็คือเติมเพชรมาแล้วทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อย เพชรนะครับวันนี้ผมจะมาทำอะไรนะครับเอ้ยคุณผู้ชมก็น่าจะรู้ตามปกคลิปกันมาแล้วนะครับก็คือผมเนี่ยจะมาปั้น ไอ ดี นะครับ ไอ ดี แบบไก่ๆตัวนี้เนี่ยที่แบบไม่มีของอะไรเลยในคอลเลกชันแฟชั่นก็ไม่มีนะครับเดี๋ยวจะมาปั้น ไอ ดี กันดูดีกว่านะครับว่าจะคุ้มหรือเปล่านะครับโดยการเปิดกล่องสุ่มเพชรนั่นเองนะครับเออซึ่งเซิร์ฟไทยเนี่ยมันไม่มีนะคุณผู้ชมนี่ lucky gem นั่นเองนะครับหรือว่าจะเป็นกล่องสุ่มเพชรนั่นเองนะครับจะมีตั้งแต่ หนึ่งพัน เพชร หนึ่งร้อย เพชร สิบ เพชร ห้า เพชร สอง เพชร และก็หนึ่งเพชรนะครับแล้วก็จะมีพวกโกย่อยๆนะครับนี่ก็คือเรียกได้ว่าเป็นของรางวัลที่แบบดูทรงและน่าจะคุ้มค่านะคุณผู้ชม เออเพราะว่าแบบของเกลือมันมีแค่สามชิ้นนะครับอ่าแล้วก็ของดีมีตั้งแบบโหอย่างเยอะเลยคุณผู้ชมแบบโอ้โหเพชรแบบมันแยงตาจริงๆเลยนะครับแสงมันแยงตาจริงๆเลยนะครับวันนี้ลงทุนเลยนะครับเพราะว่าราคาของกล่องเนี่ยมันไม่ได้ดูแพงไปเลยนะครับแค่สิบเพชรเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองดูดีกว่าว่าอ่าสำหรับ สองพันหนึ่งร้อย เพชรของผมเนี่ยจะเอามาลงทุนกับกล่องสุ่มเพชรตัวนี้กล่องละสิบเพชรเนี่ยได้ประมาณโอ้โหสองร้อยกล่องเลยนะคุณผู้ชมอ่ะเราจะสุ่มเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าจะคุ้มหรือเปล่าฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะลองสุ่มสัก หนึ่งพัน แรกก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวเราซื้อกล่องไปเลยนะครับ หนึ่งพัน แรกนะครับไปไปไปซื้อกล่องไปเก็บไว้เลยแล้วกันนะครับนี่เป็น lucky gem ใช่ไหมอ่านว่าไงคุณผู้ชม lucky gem นั่นเองนะครับคุณผู้ชมมาหนึ่งร้อยอ่าตอนนี้ก็คือสิบกล่องนะครับปุ๊บอ่าหนึ่ง หนึ่งร้อยแล้วนะคุณผู้ชมสิบกล่องละอ่ายี่สิบกล่องคุณผู้ชมโอเคยี่สิบกล่องแล้วคุณผู้ชมปุ๊บ max ไปเลยนะครับสามสิบกล่องจัดไปสามสิบกล่องสี่สิบกล่องจัดไปสี่สิบกล่อง ห้าสิบกล่องนะครับคุณผู้ชมเออ แล้วก็ max หกสิบกล่องแล้วก็ เฮ้ยจะซื้อผิด เจ็ดสิบกล่องนะครับอ่าเรากดออกไปเลยนะครับแปดสิบกล่องแล้วก็อีกอ่ายี่สิบกล่องนะครับอ่าเก้าสิบอีกแค่สิบกล่องนะครับปุ๊บนี่ปุ๊บเรียบร้อยนะครับอ่าเราหมดไปแล้ว หนึ่งพัน เพชรแรกนะครับเดี๋ยวเรามาลองเปิดดูดีกว่าถ้าแบบมันคุ้มจริงๆเราอาจจะลงทุนไปหมดเลยนะครับสำหรับ สองพัน เพชรนะครับอุ้ยอุ้ยลิงโอ้โหนี่ก็คือจะเป็นลิงบิสตันตัวใหม่เองนะครับคู่หูใหม่เร็วนี้นะครับสำหรับเซิร์ฟไทยนะครับรอดูกันเลยนะครับมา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 เดี๋ยวเรามาลองเปิดกันดูดีกว่านะครับสำหรับกล่องโอ้โหหนึ่งร้อยกล่องนะคุณผู้ชมนี่จะมีเพชรตั้งแต่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า สอง หนึ่งนะครับโอ้โหหนึ่งร้อยกล่องของผมเนี่ยผมว่ามันต้องได้มั่งแหละมันต้องคุ้มหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับฝากไว้เป็นกำลังใจแล้วก็เดี๋ยวเรามาเปิดทีละสิบกล่องกันเลยแล้วกันนะครับไปสิบกล่องแรกนะครับปุ๊บ โอ้โหมาแล้วคุณผู้ชมเพชรเดียว เป็นกล่อง diamond นะครับนี่ได้มาหนึ่ง diamond แล้วนะครับโอ้โหจะคุ้มไหมเนี่ยปุ๊บโอ้โห เรียกได้ว่าแบบโอ้โหออร่าอลามเลยนะครับแต่แบบรู้สึกว่าตัวเลขมันหายไปไหนนะแถวนี้แบบแบบหนึ่งพันหนึ่งร้อยในเงี้ยหายไปไหน <laughs> มันไปอยู่ที่ตรงนี้หมดแล้วอ่ะเฮ้ย คุณผู้ชมดูดิ ไดมอนด์ เอ้ยได้หนึ่งเพชรเท่านั้นเลยอ่ะ <laughs> อย่างเกลือเลยคุณผู้ชมมาเก้าสิบกล่องเรายังเหลืออยู่นะครับจัดไปดีกว่านะครับอีกสิบกล่องนะครับปุ๊บ โอ้โหเฮ้ยถือว่าแบบเราสุ่มทุกตาคือได้ diamond ทุกตาแต่มันค่อนข้างจะอ่าออกแค่หนึ่งเพชรเท่านั้นนะครับค่อนข้างเกลือมากๆเลยนะครับโอ้โห โอเคคุณผู้ชมเรากด หนึ่งพัน เพชร หนึ่งพัน เพชร หนึ่งพัน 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 ปุ๊บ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 สิบไปผมว่าเปิดสิบเนี่ยจะคุ้มกว่าเดี๋ยวเฮ้ยเริ่มมีสองเพชรแล้วคุณผู้ชมอ่ามีหนึ่งเพชรมีสองเพชรแล้วก็มันจะขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสองเพชรปุ๊บจะเป็นห้าเพชรแล้วก็สิบเพชรหนึ่งร้อยเพชรโอ้โห ไม่อยากคิดเลยนะครับโอ้ยสองเพชรมาแล้วคุณผู้ชมเริ่มมาแล้วคุณผู้ชมมาก็ถือว่าเราก็ได้เยอะอยู่นะครับแต่ราคากล่องละสิบเพชรแต่เราได้กล่องละสองเพชรเอ้ย <laughs> มันจะคุ้มไหมเนี่ยคุณผู้ชมเฮ้ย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 ตอนนี้เราได้อ่าคืนเริ่มได้คืนมาเป็นร้อยแล้วเนี่ยเมื่อกี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ใช่ไหมหรือว่าได้มาแค่เท่าไหร่ผมลืมดูนะครับปั๊บ โอ้โห เหลืองอลามเลยครั้งนี้โอ้โหเริ่มมาห้าแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมเห็นไหมเป็นตามที่ผมว่าจริงด้วยคุณผู้ชม <laughs> แบบสองเพชรแล้วขึ้นห้าเพชรนะเนี่ยเฮ้ยเริ่มมาห้าเพชรแล้วคุณผู้ชมจัดไปครั้งต่อไปต้องมาสิบเพชรต้องมาสิบเพชรต้องมาปั๊บปึ๊บอือหือ อือหือ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะคุณผู้ชมมันเริ่มไม่ออกแล้วว่ะคุณผู้ชมอะไรเนี่ยอีกห้าสิบกล่องนะครับคุณผู้ชมยังไงดีคุณผู้ชมเฮ้ยอีกห้าสิบกล่องเลยนะคุณผู้ชมไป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 เปิดไปที่สิบกล่องเหมือนเดิมนะครับปึ๊บ สองกล่องนะครับปุ๊บโอ้โหได้แบบสองเพชรอ่ะเอ้ยเกินอ่ะทีละทีละกล่องไปแปะโอ้โห ปึ๊บอือได้สองเพชร อือได้หนึ่งเพชรอุ้ย โอ้โหได้ห้าสิบ <laughs> อย่างเกลือเลยผมว่าจบเกมเนี่ยผมน่าจะได้โกเป็นหมื่น <laughs> ดูอย่างทรงเลยโหโคตรเกลือเลยอ่ะแปะโอ้โห ปึ๊บ โอ้โห โอ้โหไป โอเคคุณผู้ชมอีกสามสิบกล่องนะครับเปิดไปสิบกล่องปึ๊บ ปิดตาปิดตาคุณผู้ชมข้างหลังเราอาจจะมีหนึ่งร้อยเพชรอยู่ข้างหลังนะครับปึ๊บอุ้ยได้สองเพชรนะ <laughs> เฮ้ยมันจะคุ้มไหมเนี่ยดูมันเขียนดิคุณผู้ชมเปิดเพื่อลุ้นรางวัลดีๆแต่ที่มันให้มาคือ <laughs> เกินไปคุณผู้ชมดูดิเฮ้ยไม่ออกเลยอ่ะหนึ่งพันเพชรอ่ะ เฮ้ยมีคนแบบสุ่มได้ไหมวะคุณผู้ชมผมอยากรู้จริงๆเลยอ่ะแบบอยากดูแบบคนอื่นเขาสุ่มกันบ้างอ่ะแบบไม่ออกเลยเหรออันที่จริงกล่องพวกนี้นะผมเคยสุ่มแล้วนะรู้สึกว่าผมเคยทำคลิปไปแล้วด้วยนะคุณผู้ชมเออผมก็เคยทำคลิปไปแล้วนะเนี่ยแต่อ่าครั้งนี้ก็รู้สึกว่ามันจะออกเยอะกว่าคุณผู้ชมอ่ะอาจจะแบบไม่ค่อยขาดทุนเขาเท่าครั้งก่อนนะครับแต่ก็ขาดทุนอยู่นะ <laughs> ไปหนึ่งเพชรโอ้โหได้สองเพชรนะครับคุณผู้ชมไปอีกสิบกล่องครับคุณผู้ชมปุ๊บ โอเค <laughs> เฮ้ยคุณผู้ชมไม่ได้เลยนะครับโอ้โห เออเดี๋ยวเราลองซื้อใหม่สักแบบอ่าสิบยี่สิบกล่องดีกว่าคุณผู้ชมไปเราลองแบบซื้อแล้วก็เปิดในนี้ดีกว่าแบบเผื่อแบบมันเป็นสูตรนะคุณผู้ชมปะเดี๋ยวเราลองซื้อแบบอ่าเป็นกล่อง lucky gem lucky gem นะครับไปสุ่มไปสักสิบกล่องไปคุณผู้ชมสิบกล่องโอเคแล้วก็สักเก้าดีกว่าคุณผู้ชมสิบมันอาจจะแบบไม่ใช่นะครับคุณผู้ชมอ่ะเราเปิดไปดูปุ๊บโอ้โหโอ้โห เหมือนเดิมคุณผู้ชมอย่างเกลือเลยกล่องนี้ไม่แนะนำเลยนะถ้าเข้าเซิร์ฟไทยไม่น่าจะเข้าอยู่แล้วแหละไปประมาณแปดกล่องไปคุณผู้ชมปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บโอ้โหไม่ดีเลยคุณผู้ชมปุ๊บ max เจ็ดกล่องดูดิคุณผู้ชมเผื่อเผื่อแบบได้แบบไม่ต้องเปิดสิบกล่องอ่ะปุ๊บโอ้โหได้สองเพชร <gasps> อย่างเกลือเลยคุณผู้ชมไป ครั้งสุดท้ายคุณผู้ชม max ครั้งสุดท้ายถ้าไม่ได้ก็เลิกแล้วคุณผู้ชมถ้าไม่ได้หนึ่งพันเพชรเนี่ยไม่คุ้มเลยอ่ะเฮ้ยแปะ เฮ้อไม่คุ้มจริงๆด้วย <laughs> โอ้โหโคตรเกลือเลยคุณผู้ชมผมคิดว่าแบบผมจะได้แบบปั้นไอดีนี้สักหน่อยนะคุณผู้ชม <laughs> โคตรผิดหวังเลยอ่ะ <laughs> คิดว่าแบบจะเก็บอ่าเอาเพชรไปเลื่อนขั้นอะไรเงี้ยคุณผู้ชมได้แบบซื้อของอะไรแบบโชว์สักหน่อยนะครับแบบเผื่อได้แบบเป็นหมื่นเป็นแสนเพชรอ่ะคือแบบไม่คุ้มอ่ะคุณผู้ชมเอาจริงๆคือไม่คุ้มเลยอ่ะไม่น่ามาสุ่มเลยคุณผู้ชมเออแต่ช่างมันคุณผู้ชมคือแบบอ่าอยากสุ่มให้คุณผู้ชมดูนะครับผมก็ช่างมันเถอะคุณผู้ชม <laughs> ถือว่าเสียไปเลย หนึ่งพัน เพชรนะครับก็ถือว่าได้เกลือมาได้โกมาได้กาโกมาดูดิ ได้เกลือโกมาโคตรเยอะคุณผู้ชมนี่แล้วก็มีเติมเพชรรับอะไรเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูของรางวัลในเซิร์ฟนี้บ้างดีกว่านะครับ พอมันมีอะไรมาใหม่มั่งเนี่ยน่าสนใจอะไรมั่งเนี่ยอ่าเซิร์ฟนี้ก็คือจะเป็นเซิร์ฟที่แบบผมเคยสุ่มเป็นตู้ตัวนี้นะคุณผู้ชมนี่นี่เป็นตู้อ่าตัว New Year New Beginning นั่นเองนะคุณผู้ชมเออก็คือจะเป็น spin รุ่นไฟพาร์ทนั่นเองนะครับตอนนี้ก็คือผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับไหนนะไม่ใช่นี้ดินี่อันนี้คุณผู้ชมก็คือจะเป็น spin หมุนเอามันหายไปแล้วคุณผู้ชมเออกิจกรรมมันน่าจะหมดแล้วนะคุณผู้ชมเออมันหมดไปแล้วคุณผู้ชมก็คือจะเป็นที่หมุนน่ะ ที่หมุน lucky แล้วก็ได้สิทธิ์ขั้นสูงนะคุณผู้ชมผมเคยทำคลิปไปแล้วด้วยนะไปดูได้ที่มุมขวาตัวไอเลยนะครับโอเคคุณผู้ชมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็บอกได้เลยว่าผมนี่ก็ผิดหวังอีกแล้วเช่นเคยเลยนะครับก็บอกได้เลยว่าอย่าหาสุ่มเลยครับ เออคุณผู้ชมก็คือผมไปสุ่มเซิร์ฟไหนคือแบบไม่เคยคุ้มสักทีเลยอ่ะคุณผู้ชมเออแนะนำก็อย่าไปเล่นนะคุณผู้ชมไม่คุ้มแน่นอนเลยพวกนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องเปิดยังไงถึงจะคุ้มว่าผมว่ามันต้องมีแบบคนที่ได้หนึ่งพันเพชรบ้างแหละเฮ้ยหรือว่าจะลองเปิดสักสิบกล่องใหม่ดิ เฮ้ยมันติดใจแบบคุณผู้ชมไปไปอ๋อได้แต่ละสองเพชรพอแล้วคุณผู้ชมผมคิดว่าประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะเสียไปเยอะกว่านี้นะครับไม่แนะนำนะครับให้ไปสุ่มนะครับโอเคครับผมก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับเพื่อการลงทุนครั้งนี้ของผมนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ